รื่องคอลลาเจนในผิวเราหายไป ทีนี้มันก็จะมีสกินแคร์พวกบอกว่าทาแล้วจะเกิดคอลลาเจนขึ้นในผิว หมอเป็นคนที่แบบเชื่ออะไรยากมาก ถ้าแบบคุณไม่พิสูจน์คุณไม่มีข้อมูลมา ฉันไม่แน่ใจว่าครีมเธอมากระตุ้นให้เซลล์ฉันสร้างคอลลาเจนได้ยังไง คือหมอจะใช้วิธีที่หมอมั่นใจแน่ๆว่าหมอได้ หมอทำ HIFU ทุก4 เดือนเพราะหมอมั่นใจมากว่า HIFU มันไปกระตุ้นคอลลาเจนในผิวหมอแน่ๆ เป็นตัวเดียวที่หมอทาแล้วรู้สึกว่ามันตึงจริงกดว่าส่วนประกอบเขาว่ามันเป็นเปปไทด์ดังนั้นถ้าใครอยากจะทาครีมเพื่อลดริ้วรอย ก็ต้องดูส่วนประกอบว่าไอครีมเนี้ยมันมีเปปไทด์ที่มันจะลงไปในร่องลึกลงไปในริ้วรอยของเราหรือเปล่า คือเรื่องริ้วรอยกับเรื่องคอลลาเจนเป็นเรื่องเดียวกันนะ เวลาผิวเราขาดคอลลาเจนเนี่ยมันจะบุ๋มตัวลงไป มันทำให้เกิดริ้วรอย แล้วผิวเราบุ๋มตัวจากอะไร ก็บุ๋มตัวจากการที่กล้ามเนื้อขยับเห็นไหมมันเป็นเหตุเป็นผลนึกและว่าเราจะใช้วิธีไหนดี เราจะทาอะไรดี หมอมีคนไข้สายสกินแคร์เยอะมาก แต่เวลาเขามาเจอหมอแล้วเนี่ย แล้วเขาก็รู้วิธีที่ถูกต้องว่าอันไหนเขาควรจะให้คลินิกดูแลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นเลิกทาไปนะ แต่เขาเลือกทา ให้ดีขึ้น